สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่องเจ็ดยับเรซซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูประกับ Tzm นะครับ แปลงใส่ เค อาร์ Victor นะครับ มาต่อครับมาถอดกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่า เวลาเราจะเอามาใส่เนี่ย เราต้องแปลงแล้วเราเราต้องมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะได้ไม่เสียตังค์หลายรอบนะครับ เพราะว่ามันใส่กันไม่ลงนะครับ มันต้องมีการแปลงนะครับ เดี๋ยวแกะแป๊บนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นประกับงานแท้นะครับ เบิกจากศูนย์เลยนะครับ ผมได้มาในราคา สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ร้านทั่วไปจะขายอยู่ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ นี่ครับ ถ้าถามว่าแท้กับงานเทียมดูยังไงนะครับ ถ้างานแท้จะมาแยกชิ้นนะครับ ทั้งหมดจะมีห้าชิ้น งานเทียมจะมายกชุดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะออกก่อนนะ แยกส่วนมันก่อน อันนี้ผมใช้สายคันเร่ง เค อาร์ นะครับ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ซื้อท่อนบนของ Tzm มานะครับ ก็คือเราใช้สายคันเร่งเดิมได้เลย ถ้าทำตามวิธีที่ผมทำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกกันนะครับว่า ประกับงานแท้เนี่ย งานแท้เนี่ยมันจะมาแยกชิ้นกันนะครับ อันนี้คือหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีปลอกแฮนด์อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ปลอกแฮนด์สองข้างนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้คือตัวล็อกประกับหลังนะครับ ส่วนนี้ก็คือฝาครอบตัวปิดด้านหน้านะครับ นี่ชิ้นที่ ชิ้นที่สามแล้วนะครับ อ๋อชิ้นที่สี่แล้วนะครับ อันนี้คือตัวที่สายคันเร่งจะวิ่งอยู่ในนี้นะครับ งานแท้จะมาแยกชิ้นนะครับ ดูไม่ยากครับ ก็วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ สิ่งที่เราต้องแปลงนะครับ ก็คือว่า สายคันเร่งเดิมนะครับของ เค อาร์ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง นี่คือสายเดิมนะครับ นี่คือสายเดิม อันนี้คือผมตัดเล่นไปนะครับ แต่นี่คือสายเดิม สายเดิมมันจะมีตัวเนี้ยที่ขันเข้ากับประกับเดิมนะครับ ไอตัวนี้มันจะจะไปล็อกอยู่ที่ประกับนะครับ นี่คือสายเดิม แต่ของ Tzm นะครับ จะใส่ประกับ Tzm ตัวนี้ จะไม่มีนะไม่ไม่ต้องใช้นะครับ มันจะเป็น สายหัวสายโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ เนี่ยมันจะเป็นหัวสายแบบนี้เลยนะ อันนี้คือผม ซื้อสายคันเร่งของ เค อาร์ มานะครับ ก็คือตอนแรกก็มีแบบนี้แหละครับ มีเหมือนนี้เลย แล้วผมก็ไปตัดนะครับ ก็เจียเอานะครับ เจีย ก็ระวังอย่าให้โดนสายคันเร่งนะครับ แล้วก็เจียทิ้งไว้เลยนะครับ เจียสองตัวเนี่ย เจียทิ้งไปเลยครับ แล้วก็จะเหลือสายเปื่อยๆแบบนี้ครับ แล้วทีนี้สิ่งที่เราต้องซื้อเพิ่มนะครับ สิ่งที่ต้องซื้อเพิ่มจะมี ข้องอที่จะอยู่ในประกับหนึ่งตัวนะครับ ข้องอนี้มีขายแยกนะครับ หรือเราจะไปซื้อประกับ ของ Tzm ที่มันเป็นของเทียมมาก็ได้ครับ แล้วก็มาเอาแค่ข้องอตัวนี้กับ ไอ้ลูกยางตัวนี้นะ แต่นี่คือผมซื้อแยกมา ไม่รู้ว่าของแท้หรือของเทียมนะครับ ก็สองสองชิ้นเนี่ยอยู่ที่หกสิบบาทนะครับ ก็ วิธีทำก็คือว่า เมื่อเรา ตัด ไอ้เกลียวน็อตไอ้อันเดิมมันออกไปแล้วนะครับ เราก็ เนี่ยเอาข้องอเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ให้มันอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ วิธีทำมันมีสองแบบนะครับ ตัดสายคันเร่ง แล้วก็ใส่แล้วก็เชื่อมใหม่ แต่ผมดูแล้ว สำหรับผมผมลำบากเรื่องเชื่อมนะครับ ผมก็เลยเนี่ย ผมกรีดอันนี้เลยครับ อย่างน้อยสายคันเร่งเรา ไม่ต้องตัดนะครับ ค่าเคลียร์แรนซ์ค่าความทนมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ กรีดอันนี้ไปเลยครับ อันนี้หกสิบบาทซื้อใหม่ได้ แต่สายนี้ร้อยกว่าบาทนะครับ กรีดอันนี้ ให้มันเป็นช่องไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เอาแค่ใส่เข้า แล้วก็เวลาดึงอ่ะ อย่าให้มันหลุดง่ายนะครับ เนี่ยก็ใส่เข้าไปให้มันอยู่ลักษณะนี้ครับ แล้วก็ลูกยาง ที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ มีสองอย่างนี้นะครับ ถ้าเรา จะใช้สายคันเร่งเดิมของ เค อาร์ นะครับ มามาใส่เลย อันนี้คือผมไม่รู้ครับ ผมเลยซื้อสายคันเร่งระฆังทองของ เค อาร์ มา ปรากฏใส่ไม่ได้ครับ ก็เลยต้องมาแปลงอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็มาบอกเพื่อนๆนะครับ เผื่อใครกำลังจะใส่ประกับ Tzm อยู่นะครับ แต่มีอีกวิธีหนึ่งครับ ซื้อสายคันเร่งที่เป็นงานสร้างครับ เป็นงานสร้างก็คือว่าเราสั่งได้ ตามตามที่เราจะเอาไปใส่รถรุ่นอะไรเราบอกได้เขาจะทำมาให้เลยครับเขาก็จะใส่ตัวนี้ตัวนี้มาให้ด้วยให้สำเร็จรูปเลยครับมันจะได้ไม่ต้องมาแปลงมาอะไรมามาทำเองครับ แบบนั้นก็มีนะครับ ก็คือเราก็จะได้สายเนี่ยท่อนบนเนี่ย ถึงแกมเนี่ยเราจะได้ ถึงถึงถึงข้อต่อตรงเนี้ย มาเลยนะครับ แล้วก็มาใส่กับสาย ที่คาบูแล้วก็ที่ปั๊มสองทีนะครับ ก็มาใส่เอาได้เลย สำหรับใครที่ไม่อยากซื้อสายใหม่ก็ใช้อยากใช้อยากใช้สายเดิมนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ส่วนตรงเนี้ยลองไปตัดสินใจเอาดูนะครับ ว่าอยากจะตัดสายคันเร่งแล้วเชื่อมใหม่ หรือว่ากรีดแบบผมนะครับ แล้วก็ใส่ไปทีนิดใส่ไปทีนิดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมประกอบกลับให้ดูนะครับ นี่รอยที่เรากรีดอย่างเงี้ยครับ ถ้าเพื่อความชัวร์นะครับ เอาเทป อะไรมาเทปดำนะครับ เทปดำมาพันไว้ก็ดีนะครับ อย่าให้มันสายมันดีดออกมาได้ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ผม ก็ได้เอาเทปดำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลยครับ เดี๋ยวประกอบกลับให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะ ลองบิดคันเร่งดูนะครับว่าสายสองทีแล้วสาย ที่ใส่คาบูมันขึ้นตามไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ก็เรา ยัดไปแน่นๆนะครับ นี่ของ อันนี้ของผมก็มัน หัวตรงนี้มันหลุดนะครับ มันเลย ลำบากนิดนึง เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราพันไปเลยครับพันอย่าให้มันเป็นร่องให้สายมันดีดออกมาได้นะครับ สำหรับใครที่มีสายคันเร่งเดิมของ เค อาร์ อยู่แล้ว ไม่อยากจะซื้อสายใหม่ ทำแบบนี้ได้ครับ ส่วนมากเขาจะตัดแล้วเชื่อมใหม่นะครับสายคันเร่งแต่สำหรับผมแล้วผมว่า หลายเรื่องเกินครับทำแบบนี้ดีกว่า สายคันเร่งขาด ตัดไปแล้วมันขาดอ่ะซื้อใหม่ก็ สายระฆังทองก็เกือบสองร้อยนะครับ แต่ถ้าตัวเนี้ย ข้องอเนี่ยตัว มาคู่กับลูกยางอ่ะ แค่หกสิบบาท ส่วนว่าอยากรู้ว่าผมซื้อร้านไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกร้านให้ สำหรับคนที่สนใจนะครับ แต่ถ้า เพื่อนๆไม่อยากทำเองก็แนะนำซื้อสายสำเร็จรูปครับ ถ้าเป็นของ เค อาร์ จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบนะครับ สายสำเร็จรูป ถ้าตังเหลือก็ซื้อครับ ไม่ต้องทำครับ เสียเวลา นี่เขาพันพันให้มันปิด รูที่เราตัดไปนะครับ ไม่ต้องเยอะ ให้มันให้มันไม่มีช่องว่างให้สายมันดีดออกมาได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ โอเคครับนี่เดี๋ยวผมจะใส่กลับไปนะครับ อันนี้ก็ดันให้สุดเลยนะให้แน่น อันนี้ไม่ต้องกลัวมันจะหลุดนะครับ เพราะเดี๋ยว ช่วงลูกยางนี้มันจะมารัดไว้อีกนะครับ นี่เราก็มาประกอบ กันครับ นี่นะครับ ถ้าคิดจะเอาไว้ใส่ทนๆนะครับ เล่นงานแท้ครับ ไม่กี่ร้อย แต่อยู่ได้นานนะครับ เนี่ยก็เราก็ ใส่ประกับกลับเข้าไปนะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้มันเข้าไปก่อน อะไรที่มันเกิดจากการที่เราแปลงขึ้นมาแล้ว มันจะไม่ง่ายนะครับ มันต้องลำบากหน่อย แต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถนะครับ เนี่ยก็ใส่ ไอ้ข้องอเนี่ยมันจะมา ล็อกอยู่ในนี้นะครับ จะมาอยู่ใน ในช่องนี้เลยนะครับ อันนี้มันจะหนาหน่อยครับ พอเราพันเทปไป ก็ เดี๋ยวลองลองดูนะครับว่ามันจะอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่เราก็ต้องต้องต้อง พันให้มันบางกว่านี้นะครับ แล้วก็ปิด ฝาครอบบนนะครับ เอาให้มันอยู่ก่อนนะครับ อันนี้ก็มันจะเป็นล็อกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ดันให้มันลงล็อกไว้นะครับ เดี๋ยวผมลองขันน็อตดูว่ามันจะเข้าไหม ถ้ามันลงก็โอเคนะครับ ก็ไม่ต้องไป ไปคลายเทปนั้นออกอีกนะครับ เดี๋ยวผมปิดด้านหลังก่อนดีกว่า อันนี้มันก็จะแน่น แน่นหน่อยนะครับ เพราะว่าเราก็ได้พันเทปเข้าไป เดี๋ยวลองขันให้แน่นดูนะครับว่ามันจะเข้าไปอยู่ได้ไหม ถ้ามันสนิทก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดคันเร่งให้ดูนะว่ามันสามารถดึงสาย ที่คาบูแล้วก็สายที่ ปั๊มสองทีได้ไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ก็สำหรับ คนที่มีสายคันเร่งเดิมนะครับ แล้วก็ไม่อยากซื้อสายใหม่ใช้ได้ครับ แค่ซื้อไอ้ ข้องอแล้วก็ลูกยางมานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะครับ ไม่ต้องเสียเงิน สูง ก็ถือว่าได้ใส่ ข้อดีมันคือมันทนรอบนะครับ จะให้ไปใส่ประกับแต่งตัวสี่ห้าพันก็คงไม่ไหวนะครับ ใช้ของเดิมติดรถของ Tzm นี่ก็ ถือว่าโอเคแล้วครับ เพราะรถหลายๆคันเขาก็ใช้กันนะครับ มัน เป็นตัวนิยมนะครับ ประกับที่เขาเอามาใช้กันนะครับ นี่ครับ เมื่อเราใส่มามันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ รัด cable tie อีกทีนึงนะครับ เนี่ย เราก็เอานี้มาคุมไว้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะใช้ปิดไอ้ตรงนี้ไว้ อันนี้ดันเนี่ยนะครับ มันแน่นนะครับ ก็คือข้อดีมันก็คือมันจะหลุดยากนะครับ ข้อเสียมันคือยัดยากนะครับ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะเร่งให้ดูนะครับ ว่ามันดึงขึ้นได้ไหม นี่นะครับ อันนี้คือต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เรานี่ผมกำลังบิดนะครับ เนี่ยก็คือ ดึงสายคันเร่งแล้วก็ แล้วก็สาย ปั๊มออโต้ลูปได้นะครับนี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ ด้วยงบประมาณที่ไม่เยอะนะครับ ก็ สำหรับเอาไปแปลงใส่ เค อาร์ Victor Serpico นะครับ มันใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ ก็มีความรู้อะไรผมก็จะมาบอกต่อๆนะครับ อะไรที่ผมรู้ ให้ เพื่อนๆที่ทำสองจังหวะได้ชมกันนะครับ อะไรที่ เสียเงินเยอะๆผมจะไม่ทำนะครับ ผมจะเลือกที่ประหยัดแล้วก็ถือว่าใช้ได้ก็โอเคแล้วครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ